พ่อครับ
โอ้โหไอ้นี่มาแดงแป๊ดเลย
ทอง ถึงแล้วลูก
อารวันหน้าเวทีด้วยครับ
ผมไม่เคยเข้าเมืองนะพ่อนะ
ไม่ต้องกลัวนี่มากับ
พ่อดูผมด้วยนะ
คุณครับ
พ่อ
น้องตัว
นั่งหลังพ่อนะลูกนะ
ครับ
ตามพ่อมาลูกมา
ครับพ่อ
นี่มึงมาเป็นทหารเหรอ
มันต้องเรียบร้อยเพื่อนเข้าเมืองหลวง
โอ้ยมึงแดงมันผมเลย
พี่สวัสดีครับ
หวัดดีลูกหวัดดีดีมากดีมาก
ครับพ่อ
เมื่อกี้หนูว่าอะไรนะลูกจะร้องอะไรนะ
ฮะ อะไรนะพ่อ
เดี๋ยวถวายพระของพระองค์ท่านก่อน ขอพระองค์ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
ขออนุญาตครับ
เก้าของฉันขุนผาเมือง
เอา
เดี๋ยวรอลูกชายสักแป๊บ
มันขาพันกันแล้ว
นะ ขอบคุณครับ
เมืองพงยังหอนใส่มึงเลย
กระหม่อมฉันขุนผาเมืองเดินทางมาขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านแล้วพระเจ้าค่ะ
พูดถึงก็มาพอดีเลยท่านขุนผาเมือง
เมื่อครู่นี้พระองค์กำลังปรารภเรื่องอะไรอยู่เลยพระเจ้าค่ะ
ก็สารของชาวเขมรตอนนี้ต้องการลูกสาวเราเป็นคู่แต่งงาน แต่ว่าเราตอบกลับไปแล้วว่าไม่ตกลงก็เกรงนักว่าจะเกิดสงครามขึ้น ท่านมาก็ดีแล้วถ้าอยากจะรู้ความคิดของท่านเป็นเช่นไรขุนผาเมือง
ถ้าเป็นความคิดก้าวของฉัน ก้าวของฉันคิดว่าพระองค์ทำถูกต้องแล้วแต่สิ่งที่จะตามมานั้นก็คือศึกสงคราม
เจ้าพูดถูก
ในเมื่อบ้านเมืองเราจะเกิดศึกสงครามขึ้น เราก็ต้องมีทหารที่สามารถปกป้องและรักษาบ้านเมืองเอาไว้ได้แต่ขอเดชะในเวลานี้กระผมฉันขุนพระเมืองมีทหารฝีมือดีซึ่งไม่ใช่ใครอื่นไกลพระเจ้าค่ะ
ก็เป็นใครกันล่ะ
เขาเป็นลูกชายกระหม่อมฉันเองมีชื่อว่าสิงห์ทอง
จะนำลูกชายท่านมาเป็นทหาร ฝีไม้ลายมือเป็นเช่นไร
ไอ้เรื่องฝีไม้ลายมือไม่ต้องพูดถึงพระองค์ท่านกระหม่อมฉันหนุ่มๆยังไงในลูกกระหม่อมฉันอย่างนั้นเลยพระเจ้าค่ะ
เมืองที่นี่ถ้าหน้าตาไม่ดีก็ไม่รับนะ
ไอ้เรื่องหน้าตานี่ที่ไม่ต้องพูดถึงใหญ่เลยพระองค์
ทำไม
โอ้โหถอดมาอย่างแพะกับแกะ
ฝีไม้ลายมือดีหน้าตาก็ดีแสดงว่าต้องเจ้าชู้นะสิ
น่ะพระองค์ต้องคิดว่าเจ้าชู้ยิ่งเรื่องเจ้าชู้ไม่มีใหญ่เลยพระองค์ท่าน
ข้าไม่เชื่อหรอก
เดี๋ยวพูดจะหาว่าคุยเดี๋ยวขอคุยซะหน่อย
เอาสักนิด
ปกติธรรมดาผู้ชายเราต้องสมัยชายตามมองผู้หญิงธรรมดาแต่นี่กลัวซะอย่างนั้นแหละพระองค์
เอา
โอ้โหเห็นผู้หญิงเดินผ่านหน้าบ้านไม่ได้ รีบปิดประตูหน้าต่างเอาหนังสือพระมาท่องเอาแต่พระโธธรรมโมสังโฆพุทธเจ้าค่ะ
วันนั้นผู้หญิงเดินผ่านบ้านกูเห็นร้องโอ้โหโหอยู่เลย พ่อแกคุยเกินไปอ่ะ
คุยลูกกู
ท่านเลี้ยงลูกชายท่านดีเหลือเกินเป็นไงเดี๋ยวขอเห็นหน้าสักนิดหนึ่งอยู่ทางด้านไหน
อยู่ทางด้านซ้ายมือเก้าของฉันมีชื่อว่าสิงห์ทองพุทธเจ้าค่ะ
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญพระยาค่ะด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าหอยทอดอรัญยิกพระยาค่ะ
มึงมาไกลนะมึง
ได้เหรอ
กูแงะไปเห็นพอดีหิวพ่อ
จะกินฟรีสิมึงอ่ะ
หิวหอย
หิวเลยนะ
อดใจหน่อยลูก
หิวหอย
หอยทอด
อยาก หอยทอดกระทะร้อน
เออ
นี่ลูกชายของท่านเหรอ
ลูกชายของฉันสิงห์ทองคนนี้พุทธเจ้าค่ะ
อ่ะ สิงห์ทอง
ขอเดชะกระหม่อมหอยทอด กระหม่อมสิงห์ทอง
ไอ้หิวเหมือนกูไง
กระหม่อมสิงห์ทองถวายพระโคมพระยะค่ะ
เอาละสิงห์ทอง เป็นคำสั่งของเราให้เจ้าเงยหน้าพร้อมกับทำความเคารพ ราชธิดา เนตรนภาแล้วก็เนตรชนก
เนตรชนก สมจิตมาไหม
ถวายพระโคม ทั้งสองพระองค์พระ
อยู่ข้างๆ
คนละนกกันบ้าเปล่า
คนละนกกันนะ
เฮ้ย ปั๊บ
หนู
สิงห์ทอง ก็คุยไว้เยอะนะลูก
ตะลึง เห็นแม่สาวสวยสดเลยหันมากดตูดพ่อ
เฮ้ย มึงกดอะไร
อะไรอะอะไรพ่อ
ร้องอะไรของมึง
อะไรอะพ่อแก ป้าทำร้องชมไง
พูดแล้วทำให้ได้นะ
เออ
ทำไม่ได้ไม่ใช่ลูกคน
โอ้โหมึงเปรียบ
กูเตรียมเรียกกูแม่ได้เลย
มองเห็นแม่นางต่างเพศ ที่นางวันเนตรนภา แม่เนตรชนก ก็งามตา
ปีหน้าหายอีกนะ
ดูงามสง่า ไปทั่วพี่เปรียบดังชายที่ใครพึ่งได้มา ถึงปึง ชมบัว
สวย
สวย
เออ มองกู
ใคร
เมื่อส่องสายตามองจ้อง จึงถูกใจจริง สิงทองเมื่อเห็นเขามองจนทั่ว เขา บอก ส่งเสียง หัวใจ ระริก ระรัว
หนู
เฮ้ย เจ้า เจ้าครับ
อะไร
ลูกสาวเหรอ
ใช่
สองคนเลยไง
ถูกต้อง
มีแฟนยัง
ยัง
และแกมีผัวยัง
ยัง
พูดสเปรี้ยวตูด
เฮ้ย มึงบ้าไหมเนี่ย
ท่านพูดมาก็มีเหตุผล
เหตุผล
ว่าลูกชายของท่าน ไม่เจ้าชู้เลยเนาะนะ
เป็นของธรรมดาของเจ้าข้าพระองค์ว่าแต่พระองค์ท่านเถิด จะรับลูกชายของฉันไว้หรือเปล่า
ข้าพเจ้าเห็นหน่วยการได้ใช้ได้ เพราะฉะนั้นจะรับสิงห์ทองอาไปรับรางวัลก่อน
แต่เดี๋ยวฉันทูลลา
พ่อรับ
พ่อ
พ่อนี่เมียใหม่แกไง
แกมีเมียน้อยเหรอพ่อ
ไปไหนลูก
อ๋อแม่ญาติคุณแม่
เออ
คุณย่าคุณย่า
สวัสดีแม่ยังลูก
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีลูก
แม่สวยจังเลย แม่น่ารักแม่ไม่มีสัก200ไง
เนี่ยมึงชอบเงี้ย
กูก็พูดไปอย่างนั้นแหละบิ๊กกูล้อเล่น เจ้าภาพอยู่ไหนก็ยังไม่เห็นรางวัลเจ้าภาพเลย
จะมาหาลิเกเหรอ
ขอบคุณครับ
มาสมจิตกันในชนกอยู่ข้างๆนี่ไง
อยู่ข้างๆเนาะ
ค่ะ
แต่กูเล่ก่อน
ครับ
ช่วงนี้ช็อต นี่ช็อต
เราจะรับสิงห์ทองเป็นอาหารณวันนี้เลยเพราะฉะนั้น เริ่มงานพรุ่งนี้เป็นวันแรก
ขอพระทัยพี่ค่ะ
และพรุ่งนี้เป็นวันสำคัญ เป็นวันลอยกระทง
ลอยกระทง
ทุกปีเราชัยพรจะต้องเสด็จไปเป็นประธาน ในการ ลอยกระทง เจ้าสิงห์ทองในวันพรุ่งนี้มีหน้าที่อารักขาเรา พร้อมกับลูกสาวเราเข้าใจหรือไม่
รับไปข้าวพี่ค่ะ
ข้าฝากเรื่องนี้ไปกับท่านด้วยท่านผาเมือง
เอาสว่างพระทัยได้สำหรับเรื่องนี้พระองค์ต้องไม่ห่วงผมจะจัดการให้เองพระเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เป็นวันลอยกระทงก็เข้าพัก3 โมงเช้ามาเจอกันที่อีกครั้งหนึ่ง
ไปลูกสิงห์ทองกลับบ้าน
เชิญเสด็จพี่ค่ะ
สิงห์ทองไปลูก
ครับพ่อ
พรุ่งนี้ทำงานแต่เช้ากลับบ้านเราลูกนะ
ครับ พ่อกลับบ้านเลย
ไปเพื่อน